ไปก็เป็นอุบายธรรมะเกี่ยวกันกับการอบรมจิตใจโดยตรงธรรมะอันนี้ย่อมเหมาะสมกับบุคคลทั่วไปทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ทั้งผู้ครองเรือนและไม่ครองเลือนเพราะว่า พระธรรมนี่เป็นของกลางอุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำสาธารณะคนประเภทใดก็มีสิทธิ์ที่จะไปตักมาดื่มมาอาบได้ตามความต้องการดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่าคนสามบ้าน ดื่มน้ำบอ่อเดียวเที่ยวเดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกันอันนี้เป็นปิิสนาที่ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านผูกไว้เพื่อให้ผู้ฟังทั้งหลายเอามาคิดมากลองออการคิดปิิศนาเหล่านี้ มันก็ไม่นอกเหนือไปจากตัวบุคคลแต่ละคนคนสามบานนั้นได้แก่บุคคลที่ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในภพทั้งสามนี้กามมาภพหนึ่งรูปประภพหนึ่งอรูปประภพหนึ่งนี่ในปิตสนานั้นท่าน ถือว่าเป็นบ้านคือเป็นที่อยู่เป็นที่เกิดของสัตว์โลกทั้งหลายพบทั้งสามเนี่ยวันนี้ผู้มีปัญญาทั้งหลายนั่นก็ได้พากันเห็นแจ้งในคุณพระรัตนไกลแก้วสามประการว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตอนของตอนใครจะอยู่ในโลกไหน ก็กราบก็ไหว้ก็โนบโน้มต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณพระรัตนาไกลนี้จึงอุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำสาธารณะแม่บ่อเดียวคนเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไปตักเอามาดื่มมาอาบได้อันนี้เหมือนกันคุณพระรัตนไกลนี่น่ะไม่ว่าแต่มนุษย แม่เทวดาอินพร้อมก็นิยมนับถือใครอยู่ที่ไหนนับถือกราบไหว้บูชาย่อมพระคุณนี่ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจของคุณนั้นในที่นั้น,น,นไม่ใช่ว่าคุณพระรัตนไากรานั้นจะมีอยู่แต่ในวัดหรืออยู่แต่ในพระประธานเท่านั้นไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ที่ใจของคนเราต่างหากเมื่อใจเราเชื่อเราเลื่อมใสแล้วอย่างนี้นะน้อมะระลึกนึกถึงพระคุณความดีของพระองค์มาเป็นอารมณ์อย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาในใจนั่นแหละพระคุณของพระพุทธเจ้าก็บังเกิดขึ้นเพ่ออย่านึกว่าอันพระพุทธเจ้านี้มีจริงได้แก่บุคคลผู้ ภาคเพียรพยายามละความชั่วทำความดีมาในสงสารจนว่าทำความดีนั้นเต็มบริบูรณนะ์จนวันละความชั่วนั้นได้หมดท่านก็ได้ตัดสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้ตัดสรู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนทั้งนี้ก็เพราะว่า พระองค์สร้างบุญบาร,รมีมามากกว่ามนุษย์อเทวดาทั้งหลายดังนั้นใครจะเป็นอาจารย์สอนพระองค์ไม่ได้เลยเพราะไม่มีบุญเท่าเทีเทยมกับพระองค์มัน้ากเป็นกฎธรรมดาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาท่านผู้ที่จะเป็นพระศาสดาเอกในโลกก็ต้องสร้างบุญกุศลมากกว่าคนธรรมดาสามัญ ดังนั้นแหละจึงไม่มีใครที่จะไปแนะนำสั่งสอนพระองค์ในทางทางพระนิพพานได้เลยพระองค์ต้องอาศัยกำลังสติปัญญาความภาคเพียรของพระองค์เองค้นหาทางพระนิพพานในที่สุดก็พบเข้าให้ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี้ว่ามีจริงอย่างนี้นะใครจะไม่เลื่อมใสไม่มีแล้ว ก็ต้องเลื่อมใสแล้วเพราะว่าท่านผู้วิเศษผู้ตัดกิเลสขาดจากสันดานอย่างนี้นะไม่ค่อยมีแหละเรียกว่าตัดกิเลสขาดจากสันดานก่อนคนอื่นทั้งหมดนี่นะนอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าเราไม่มีเลยคนไม่มีบุญมากนะเรียกว่าไม่ได้เป็นโจกของมนุษย์อเทวดาทั้งหลายพูดง่ายๆ คนมีบุญน้อยก็ต้องคอยตามหลังท่านผู้มีบุญมากเมื่อพระองค์เจ้าตัดสรู้แล้วอย่างนั้นสเสด็จไปที่ไหนคนมีศรัทธาเลื่อมใสเข้าไปเฝ้าก็ทรงแสดงธรรมให้ฟังผู้มีบุญวัสนาได้สั่งสมโรมาต่ก่อนเมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระองค์แล้วก็รู้แจ้งว่าบุญคุณโอษได้เลย รู้แจ้งเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่แหละก่อนอื่นนะ่ะไม่ใช่รู้อย่างอื่นนะเมื่อรู้แจ้งว่าเออบาปนี่มีจริงและบาปนี่อำนวยผลให้เป็นทุกข์จริงอย่างนี้มันก็กำหนดใจละเดี๋ยวนั้นแหละไม่ใช่ว่าจะไปคอยว่าเวลาวันต่อไปถึงจะละไม่ใช่ธรรมราผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในใจน่ะเมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบาป มันก็กำหนดละในเดียวนั้นเลยเมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบุญมันก็กำหนดรู้ทําทความพอใจในบุญนั้นทันทีนี่เมื่อเมื่อทำความพอใจในบุญนั้นจิตใจก็สงบเยือกเย็นเบิกบานก็รู้แจ้งว่ารสชาติของบุญนี่เป็นอย่างนี้หนอผู้ใดเห็นรสชาติของบุญอย่างนั้นแล้วก็ไม่เบื่อบุญเลยแบบนี้ ทำความพอใจในบุญตลอดเวลาไปนี่จึงเรียกว่าผู้รู้แจ้งในบุญนะ,ะเพราะว่าบุญนี่ไม่ใช่มีรูปร่างอะไรอ่ะไม่ได้มีสีสันวันณนะอะไรเลยนะนี่มันเป็นธรรมารมที่เกิดขึ้นในดวงจิตของบุคคลพูดน้อมเอาความดีเข้ามาสั่งสมไว้นะอือนี่แหละ แล้วธรรมารมอันเป็นฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็มาชโลมจิตของผู้นั้นให้เย็นสบายสงบอย่างนี้แหละเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมจะไม่รู้แจ้งในบุญล่ะบุญนั่นแหละบอกชี้บอกเลยว่าบุญเป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่ว่าใครมาชี้บอกบุญเองบุญเกิดขึ้นแล้วบุญชี้บอกเองคนก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสได้ว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่างอย่างนี้นะหนึ่งบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนสองกตัญญูกะตะเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนนี่บุคคลสองจำพวกเนี่ยหาได้ยากในโลกพระศาสดาทรงตรัสไว้ ใครละบุคคลผู้มีอุปการะก่อนก็มารดาบิดาเลยก็มารดาบิดาก็มีคู่เดียวเท่านั้นแล้ว ท่านเราทั้งสองนั่นน่ะท่านก็เพียบพร้อมไปด้วยพรมวิหารสี่มีพมีพรมวิหารธรรมนั่นเป็นกําลังใจให้เลี้ยงลูกที่คลอดออกมาจากอกของตัวเองให้เจริญไว้ใหญ่โตขึ้นมาได้ถ้ามารดาหรือพิดานั้นไม่มีคุณธรรมสี่อย่างนี้อยู่ในใจเราเลี้ยงลูกไม่เจริญไม่เติบโตได้เลย ถ้าว่าผู้เป็นโลกทั้งหลายเนะี่ยมาคิดเห็นคุณูปการะของมารดาบิดาอย่างนี้ก็ย่อมรู้แจ้งขึ้นมาอ๋อคุณได้มีจริงหนอถ้าหาว่ามารดาบิดาไม่มีเมตตาอินดูสงสารเรานะั้นเราตายแล้วแต่น้อยๆนุ่นนี่ผู้นั้นก็จะเห็นคุณของมารดาบิดาเหลือล้นพ้นประมาณเลยทีเดียวเมื่อเห็นคุณอย่างนั้นแจ่มแจ้งก็ มันก็ต้องคิดตอบแทนนี่นี่แต่แล้วคนที่จะมองเห็นคุณของผู้มีอุปการะเกตตนนี่นะมันยากแสนย,ยากจึงพระอ,องค์เจ้าจึงตัดว่าบุกเป็นบุคคลที่หาได้ยากนั่นแหละย,ยกตัวอย่างเช่นพระเทวทัตนี่เอาชวนกันออกบวชไปขอบวชกับพระศาสดานี่พระอ,องค์บวชให้แล้ว พอมาทำความดีภาวนาเข้าไปได้บรรลุโลกียาลิท์เท่านั้นแหละคิดแข่งอนุภาพกับพระศาสดาเลยคิดจะล้มล้างภาษาสดาลงและยกตัวเองเป็นภาษาสดาแทนนั่นน่ะคนอากตันยูไม่รู้จักคุณของภาษาสดาเลยในที่สุดแผ่นดินก็สูบเอาไปไหมในอเวจีไม่ไม่ถึงขนาดนั้น เช่นอย่างว่าพ่อแม่ได้ให้ลูกเกิดขึ้นมาแล้วเลี้ยงดูจนเจริญวัยใหญ่โตมาแล้วไปเที่ยวหาเงินหาทองร่ำรวยขึ้นมาแล้วลืมพ่อลืมแม่อย่างนี้ก็มีไม่เหลียวแลวไม่อื้อเฟือเกื้อกูลต่อพ่อต่อแม่อย่างนี้ก็มีนี่แหละเพราะมันมันเห่อไปในลาบในยศ มันเพลินไปในสังคมต่างๆจนเป็นเหตุให้ลืมผู้มีอุปการะคุณแก่ตนนะอย่างนี้มีอยู่ทม้ไปในโลกนี้นะไม่ถึงขนาดนั้น <c oughs> ไอพ่อแม่นันสำหรับชาวพุทธนะเมื่อลูกของตนเกิดมาเป็นผู้ชายนั้นดีอกดีใจมากเออ มันจะ,จะเจริญไว้ใหญ่โตมาจะได้บวชได้เรียนในพระศาสนาจะได้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จะได้ช่วยแนะนำนำเอาคำสอนของพระเจ้ามานแนะนำสั่งสอนมารดาบิดาบอกทางสวรรค์ทางพระนิพพานให้นี่บรรดาผู้ชาวพุทธนะย่อมมีความคิดนึกกันอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงชอบใจอยากจะได้ลูกผู้ชายเป็นคนหัวปีเลยอ่ะวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกเจริญวัยใหญ่โตมาพอบวชเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องพยายามพูดชักจูงใจให้ลูกนั้นมีศรัทธาบวชในพุทธศาสนาลงคิดดูมารดาบิด,ดาเนี่ยหวังดีต่อลูกแต่ว่าฝ่ายลูกแล้ว เมื่ออด้นทนไม่ไหวมันดาบิดารบเล่าหลายก็เอามาบวชใครถามว่าไปบวชไปทำไมอ่ะอบวชให้พ่อให้แม่หรอกอไม่ใช่ว่าบวชให้ตัวเองเนะอะเป็นอย่างนั้นผู้ดใดคิดว่าบวชให้พ่อให้แม่เท่านั้นแล้วบวชเข้ามาแล้วก็ไม่ทำความดีอะไรอ่ะ,อะไม่ได้ฝึกตนแล้ววันี่ มีแต่หาทางเพิดเพลินสนุกสนานไปกับหมู่กับเพื่อนไปขอให้แล้ววันแล้วคืนไปพอถึงเวลาศึกก็ศึกออกไปอย่างนี้เนอะนี่แราวาบวบวชเพียงแค่ให้พ่อห้แม่ไม่ได้บวชให้ตนเลยไม่ได้คิดว่าบวชมาเพื่อฝึกตนให้เป็นคนดีว่าว่าอย่างว่าระอาสวะกิเลสไม่หมดไม่สิ้นก็ช่าง ก็จะฝึกตนให้เป็นคนดีอย่าให้หันเหไปทําความชั่วอย่างนี้แล้วก็ยังนับว่าพอใช้ได้เพราะว่าคนเรานะั่นเราจะไปเกณฑ์กันให้บวชเข้ามาแล้วให้เป็นอรหันต์กันทั้งหมดนะั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ได้แต่ว่าข้อสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องยึดธรรมยึดวินัยเนี่ยเป็น เครื่องประดับกายวาจาจิตของตนไปไม่ยอมล่วงทำรรล่วงวินัยแม้ว่าผู้เป็นเครือขัดคลองเรือนก็เหมือนกันเมื่อรู้ว่าตนมีบุญบาร,รมีอินทรียยังอ่อนอยู่อย่างนี้นะเอาทำอย่างไรล่ะบุญบาร,รมีอินทรีย์มันถึงจะแก่กล้าได้มันก็ต้องดำริอันบุญบาร,รมีมันจะแก่กล้าได้ ก็เพราะเราปฏิบัติตามแนวทางที่พระศาสดาทรงแนะนำสั่งสอนไว้ไม่เกียจคร้านไม่ท้อถอยจิตใจที่มันไม่อยากจะสำรวมในศิลอย่างนี้นะก็พยายามสำรวมในศิลให้ได้อย่างนี้แหละกระสอนจิตใจตัวเองให้มีความละอายต่อบาปต่อโทษที่พระศาสดาทรงบัญญัติห้ามไว้ว่า ทำอย่างนั้นผิดเป็นโทษเนี่ยต้องเป็นแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องสอนใจตัวเองให้เชื่อแต่คนส่วนมากไม่ค่อยจะเชื่อนะเพอราะองค์ทรงวันยัดถม้มยกตัวอย่างเช่นคารึงหัดบางพวกบางคนนะดื่มเหล้าเมาสุรานี่เป็นโทษเป็นบาปอย่างนี้นะไม่แล้วไม่เชื่อเลยเดิมกันหัวราน้ำไปเลยอย่างนี้นะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้ก็เป็นบาปอย่างเนี้ยไม่ไม่ใส่ใจหรอกฆ่ามันจะบันไปเลยแล้วอย่างนี้นะมันจะไม่ให้มันไปเสวยผลของบาปกรรมทนทุกทรมานอยู่ในนรกอบายภูมิมันจะไหวหรือเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้แล้วนี่ตนไม่ทําตามเลยไม่เชื่อพระพญญารัสลู้ของพระองค์เลยอย่างนี้นะนี่แหละเพราะฉะนั้นเราผู้ที่เป็นนักบวชก,ก็เหมือนกันเนี่ย มันต้องสำรวมในศินให้บริสุทธิ์เป็นคฤรืหั์ก็เหมือนกันนะถ้าหากว่าเชื่อมั่นว่านรกมีจริงอย่างที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นั่นนะเกลียดต่อความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นจริงๆแล้วมันก็มั่นในสินเนะเอรักษาสินให้มัน่นสมบัติภายนอกนั่นหามันไปโดยทางสุจริต ได้เท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคใช้สอยไปเท่านั้นแต่ขอให้มีศีลบริสุทธิ์ก็แล้วกันเพราะว่าคนที่ร่ลำรวยด้วยทุจริตด้วยการทำบาปหมู่นั้นเขาก็ตายเหมือนกันสมบัติทั้งหลายที่เขากอบโกยมาด้วยการทุจริตนั้นเขาก็เอาไปติดตัวไปไม่ได้เลยก็กลายเป็นของคนอื่นไปแล้วตนเองก็ทำบาปกรรมแล้วก็ไปสู่อบายภาูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้น นี่ถ้าหาว่าใครคิดได้อย่างนี้มันมันก็เว้นเลยเว้นจากบาปกรรมนั่นแหละแต่นี่ส่วนว่ามันมันไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกคนนะถ้าหาว่าคิดอย่างนี้ผู้ใดคิดอย่างนี้ผู้นั้นก็เว้นบาปได้จะอยู่คลองเรือนก็าตามจะเป็นนักบวชกว็ช่างมันก็ต้องเว้นบาปได้เลยเพราะว่า มันก็มามองเห็นบาปในปัจจุบันนี้ก่อนนะไอสาเหตุที่คนเรามันจะกลัวบาปในอนาคตได้นะยกตัวอย่างเช่นบาปในปัจจุบันนะคนใดยึดมั่นถือมาในความโกรธไว้ในใจอย่างนี้นะอา้าวถ้าใครมากระทบกระทั่งเขาหน่อยหนึ่งก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกับทะเละวิวาดกันถ้าดีไม่ดีก็เกิดประหัดประหารกันเข้า เอาผิดกฎหมายไปเจ้าหน้าที่เขาจับไปฟ้องร้องก็ติดคุกติดตารางไปอย่างนี้นรกในเมืองมนุษย์นเห็นได้ชัดๆเลยอย่างนี้ถ้านารกในมนุษย์มีอย่างนี้นรกในโลกหน้าจะไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้นี่มันต้องมีถ้าโลกนี้มีทุกโลกหน้าก็ต้องมีทุกนโลกนี้มีความสุขโลกหน้านั่นความสุขก็มี ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็ยอมเป็นผู้สำรวมในศินในวินัยด้วยดีนี่มันต้องคิดอย่างนี้มันต้องมีต้องปรับปรุงความคิดความเห็นนี่นะให้มันถูกล่องถูกรอยซะก่อนมันก็ยิง่งมันจึงได้ยินดีปฏิบัติตามคำสอนของผู้เผยเจ้าได้ถ้าใครปรับปรุงความคิดเห็นอย่างว่าเนี่ยให้เข้าสู่ร่องรอยแห่งคำสอนของพระเจ้าไม่ได้แล้ว ย่อมปฏิบัติตามไม่ได้เลยละบาปก็ไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นศิลเนี่ยพระพุทธเจ้ายังตรัสว่าเป็นเป็นรากแก้วของพระศาสนานี่ศาสนาของพระองค์จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ไปถึงไหนนี่ก็มันอยู่ที่ศิลถ้าคนรักษาศิลคนมีศิลอยู่ตราบใดแล้วศาสนาของพระองค์ ก็ตั้งอยู่ตราบนั้นเลยเป็นอย่างนี้ <c oughs> เพราะฉะนั้นเหี่พุทธบริษัททั้งหลายนะ่ะควรพากันพิจารณาดูตามธรรมะที่แนะนำมานี่ยให้มันเห็นแจ้งด้วยตนเองถ้าไม่เห็นแจ้งด้วยตนเองมันก็ไม่ยินดีที่จะปฏิบัติตามหรอกเพราะว่าไม่มีใครบังคับให้ใครละบาปบ,บําเพ็ญบุญได้ ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในอันที่จะละทั่วทำดีได้ด้วยตนเองีสำหรับคนมีปัญญาแล้วไม่มีปัญหาคนมีปัญญาแล้วมันมองเห็นได้เลยมันก็มายากกับคนที่ปัญญายังอ่อนอยู่นี่แหละเราจึงต้องได้พูดกันหลายเรื่องหลายรถจึงได้หาอุบายชักจูงโน้มน้าวจิตใจให้เกิดความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า คือให้นิยมรักษาศีลเป็นพื้นฐานแห่งบุญกุศลทั้งหลายผู้ดใดรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้มันก็เหมือนอย่างอุปมาเหมือนอย่างบุคคลที่จะปลูกพืชพันธุัญญาหารต่างๆลงในพื้นดินแล้วก็ต้องไปปรับดินแปลงนั้นนะให้มันสะอาดซะก่อนขุดหัวหลักหัวตอออกไปดายหญ้าออกไปพลวนดิน ให้เรียบราบแล้วอย่างเนี้ยมันก็จึงปลูกพืชต,ต่างๆลงไปได้ถ้าหากว่ามันมีปาาลลลา่าหญ้ารกลุงรางละใครแต่จะไปปลูกพืชพันธุ์ลงได้ใครเขาไม่ทํากันเลยอันนี้ก็เหมือนกันแหละบุคคลที่จะสั่งสมบุญกุศลให้เจริญขึ้นในจิตใจของตนได้นั้นก็ต้องเว้นพู้ละความชั่วทางกายวาจานี่เสียก่อนแต่ว่าละความชั่วทางกายวาจาก็หมายความว่าละความชั่วทางใจด้วยนั่นแหละ เพราะว่าใจนั้นเป็นต้นเขาเห่งความชั่วทั้งหลายเมื่อความชั่วมันระง,งับไปจากกิจใจใจก็เบิกบานผ่องใสเหมือนอย่างบุคคลปรับดินให้มันสะอาดนั่นเองแหละวันนี้เมื่อบุคคลให้ทานอะไรลงไปก็มีผลมากเหมือนอย่างดินที่ปรับดีแล้วปลูกพืชอะไรลงไปก็งามขึ้นมาอย่างนั้นเรื่องมันอะลองคิดดูให้ดี เป็นอย่างนี้แหละถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วผู้ใดไม่สนใจเรื่องศีลไม่ทําศีลให้บริสุทธิ์มีศรัทธาให้ทานไปมันก็ได้อยู่หรอกอันได้บุญนะแต่ว่าบุญของผู้นั้นนะเป็นบุญเศร้าหมองอุปมาเหมือนอย่างเพชรนินจินดาของมีค่าตามธรรมดาแล้วมันมีมีรัศม,มีลังสีใสสะอาด ดีอยู่แล้วทีนี้ภาชนะนั่นสุก,กะปกเอาของมีค่านั่นไปไว้ในภาชนะเช่นนั้นก็เลยพลอยให้ของมีค่านั้นมัวหมองไปตามกันอ,อันนี้อุปมานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละบุคคลมูวทำบุญให้ทานได้บุญจริงแต่บาปก็ทำอย่างนี้นะบุญกับบาปปนกันเข้าไปอ่ะ มันก็เลยเศร้าหมองไปหันิบุญนั่นนะเมื่อบุญเศร้าหมองก็ทําใจให้เศร้าหมองขุนมัวไปจิตใจก็ไม่่องใสวันนี้เมื่อเวลาจัดสิ้นชีพทําลายขันนี่เป็นของไม่แน่นอนเลยไม่ทราบจะลงนรกหรือจะขึ้นสวรรค์มันก็แลว้วแต่กําลังของบาปและบุญนะเมื่อบุญมีกําลังมากเอาก็ขึ้นสวรรค์ไปก่อนหมดอายุ อยู่ในสวรรค์แล้วกลับมานารกอีกไปเสวยผลแห่งบาปนั้นต่อไปเพราะในตำราท่านกล่าวไว้ว่าเทวดาบางตนะหมดอายุสังขารในสวรรค์แล้วจุดติพอจุดติจากสวรรค์ก็ลงนรกเลยทีเดียวไม่ได้ไปเกิดในที่อื่นทั้งนี้ก็เพราะว่าบาปกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันคอยให้ผลอยู่ พอหมดบุญเท่านั้นบาปก็มีอำนาจฉุดคล้าลงนรกเลยอ,อย่างนี้นะทีนี้ถ้าบางคนนะ่ะก็ไม่มีบาปเช่นนั้นติดตามตัวเมื่อหมดอายุสังขารในสวรรค์อย่างนั้นแล้วก็ยอมกลับลงมาเกิดในโลกนี้อีกเกิดมาแล้วก็เกิดดีเกิดมาดีเพราะว่ามันมีความดีเป็นเป็นพืชมาแล้ว เป็นพื้นของจิตใจมาก็มาสร้างบุญกุศลส,สืบต่อ,อ,อมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละศีลเนี่ยจึงชื่อว่าเป็นพื้นฐานแห่งสมาธิทำใจให้สงบระงับลงได้เพราะว่าเมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อเราน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็สงบได้ง่ายเพราะมันไม่มีบาปมารบก,กวนให้จิตฟุ้งซ่านนั่นคิดดูให้ดี บางคราวนะ่ะภาวนายังงง้ก็มันสงบลงไม่ได้นะอย่าไปสงสัยอย่างอื่นเลยมันมีบาปมารบก,กวนอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องสกกดจิตลงไว้อย่าไป้ทอถอยอการที่เราสกดจิตไว้ไม่ไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านไปตามบาปประทรมเหล่านั้นแสดงว่าเรากำหนดละมันเราไม่ไปตามมัน เมื่อเราสะกดจิตห้ามจิตได้บ่อยๆเข้าไปจิตมีกำลังกล้าขึ้นไปบาปก็ระงับไปเนี่ยวิธีละบาป <ừ. S 1> แต่บุคคลส่วนมากพอจิตฟุ้งซ่านมาแล้วก็อ่อนใจเลยโอ้ยเรานี่ภาวนาไม่เป็นดอกบุญไม่มีแล้วก็หยุดเสียไม่ไม่ทำความเพียรไม่อดทนไม่สะกดจิตใจตัวเองให้ตั้งมั่นลงไปได้ นี่เพราะฉะนั้นจึงว่าขอเตือนไว้ในที่นี้เลยอย่าไปท้อถอยถ้าเราท้อถอยแล้วบาปมันก็จะไม่หนีจากกิจใจมันจะต้องตามให้ผลเป็นทุกข์ไปอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อใจสงบลงไปแล้วอันบาปนั้นมันก็ไม่ขาดหรอกมันแต่ว่ามันอ่อนกำลังลงมันไปสงบตัวอยู่เพราะอนุภาพแห่งสมาธิมันมีกำลังเหนือกลัว มันก็ไปสงบตัวอยู่อย่างนี้แหละทีนี้พอว่าสมาธินั้นถอนอาบาปมันก็โผล่ขึ้นมาได้ตรงนี้แหละวันนี้เจริญปัญญาต่อวันนี้นะนั่นเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นบางคนว่าเมื่อสมาธิถอนออกมาแล้วไม่ไม่รู้ว่าจะพินารยาไงจิตก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิมเพอาอา้าว ก็ของกิเลสมันยังมีอยู่นะมันเพียงแต่ไปสงบตัวอยู่ชั่วคราวชั่วที่จิตเป็นสมาธิเท่านั้นเองนี่เราต้องรู้ว่าเพราะฉะนั้นเมื่อสมาธิมันถอนออกออกมาอย่างนี้กิเลสมันโผล่มาอย่างไเราก็กําหนดพิจารณาอ,อละมันไปเรื่อยๆกําหนดพิจารณาว่ากิเลสมันก็เกิดจากความที่จิตหลงนี่เองนะ หลงทังขานหลงนามหลงรูปอันนี้แหละไม่ใช่อย่างอื่นใดเมื่อหลงนามหลงรูปอันนี้แนละ้วกิเลสมันก็เกิดขึ้นถ้ารู้แจ้งในนามในรูปนี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของศูนย์เปล่าจากสัตว์จากบุคคลจากดีจากชั่วดีก็ศูนย์ชั่วก็ศูนย์ถ้าว่าตรงๆแล้วนะศูนย์อย่างไรศูนย์จากสัตว์จากบุคคล ในขั้นนี้เราต้องลบทั้งดีทั้งชั่วทิ้งหมดเลยวันนี้เมื่อลบดีกับชั่วทิ้งหมดจิตรวมลงวันนี้มันก็ถึงของจริงทำของจริงะถึงความจริงแบบนี้นะนั่นแหละการที่จิตบุคคลจะถึงถึงความจริงได้มันต้องละทั้งบาปทั้งบุญลงไปก่อนดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุตติลงเพียงเท่านี้